โห item ใหม่ของดาบพิฆาตอสูรเพิ่งจะออกวันนี้เลย อะไรเนี่ยดาบพิซิลิเวอร์ชั่นอมตะนิรันดร์กาล รวมธาตุดินน้ำลมไฟ ต่อสู้กับอสูรได้ร้อยแปด limited edition ทำออกมาเพียงห้าอันในโลกอุ้ยอยากได้ทำยังไงดีเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่มันเพิ่งจะแปดโมงครึ่งเอง อีกสิบนาทีได้วิชาเรียนเลขแล้วทำยังไงดีอะไม่ไปตอนนี้ไม่ทันแน่ มีวิธีเดียวเท่านั้น ต้องหนีเรียนโอ้พูดตังไปปะเนี่ย เดี๋ยวยายปูเป้ได้ยินนะสิแย่เลย
อะไรเหรอยายเนซึโกะได้ยินอะไรยายปูเป้ยายปูเป้
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรหนีลงหนีเรียนไม่มีไม่มี ฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะเธอหูฝาดเป้า
เอ๊ะอะไรฉันไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยหนีลงหนีเรียนอะไรนี่เนซึโกะเธอว่าปากฉันซีดไปปะ
โอ้โหซีบ้านเลยเธอตามอีกตามอีก
โอ้อะไรเนี่ยยังซีดอยู่เนี่ย
ใช่
นั่งทามาตั้งนานแล้ว สงสัยต้องเปลี่ยนสี
สงสัยกระจกมัน สงสัยกระจกมาแบบขุ่นๆมันก็เลยสีแบบอะไรวันนี้ป่ะ
แล้วแก้มล่ะแก้มยังซีดไปไหมเนี่ยดูมีเลือดฝาดหรือยัง
ซีดกว่าลิปสติกอีก
ซีดกว่าลิปสติกอีก
เออ
ตายแล้วนี่ฉันแต่งหน้าไม่เป็นเลยเนี่ยแต่งมาตั้งนานแล้วไม่มีสีไม่มีสันเลย
เห็นไหม
ฉันก็นึกว่าพอแล้วนะยังไม่พอหรอ
ยังไม่พอ
ยังซีดอยู่ยังไม่แดงต้องใส่เพิ่ม อืม อืม
เฮ้ยทำไงดีอะทำยังไงดีเวลาอีกนิดเดียวเดี๋ยวครูมาแล้วต้องโดดเรียนให้ได้ แต่ยายปูเป้อยู่ตรงนี้สิจะทำยังไงดีอะ
นี่เนซึโกะฉันว่าพอจะมีสีแล้วล่ะเธอว่านี่โอเคยัง
เฮ้ยยัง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 ทาได้อีกเยอะเลยเนี่ยแก้มก็ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ ตายังไม่ได้ทาเลย
อุ้ยตายลืมทาตาก็ใส่แว่นอยู่เลยลืมอ่ะแล้วปากอะได้ยัง
มันยังไม่แดงนะเธอจะทาจริงๆเหรอ
เฮ้ยยังไม่แดงอยู่เนี่ยเดี๋ยวขอลองหน่อยสิเอาแก้มมาฉันจะลองเอาแก้มมาสิฉันจะลองว่าเป็นแดงหรือยัง ทำไม
ก็ได้
ขอลองหน่อย
โอ๊ย
นี่ยังไม่แดงอยู่เลยเนี่ย
ยังไม่ได้
ปากฉันแทบจะไปติดอยู่ในหน้าเธออยู่แล้วอะไรเนี่ยทาเท่าไหร่ก็ยังไม่แดง เนซึโกะด้วยตัดแว่นเลือดเนี่ยฮะอ่ะเตออีกเตออีกอืม
จังหวะนี้แหละตอนที่ยายปูเป้กำลังเผลอไม่ไปตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปตอนไหนแล้ว
อ่าทาตาทาตาเอาแบบลุคธรรมชาติแต่งหน้าเหมือนไม่แต่ง
ดื้อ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 
อ่ะเสร็จแล้วเนซึโกะสวยหรือยังอ้าว อ้าวเนซึโกะเนซึโกะหายไปไหนเฮ้ยเนซึโกะจะไปไหนอ่ะ
ฉันปวดฉี่ฉันไปเข้าห้องน้ำ
เอาเหรอดีดีไปด้วยไปด้วยปวดเหมือนกันเลยไปเช็คหน้าด้วยว่าโอเคหรือยังโอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วยปวดฉี่เหมือนกันเลยดีจังมีเพื่อนไปห้องน้ำ
โอ้ยเกือบจะสำเร็จแล้วใช่ไม่น่าเลยต้องหาแผนใหม่
เนี่ยเนซึโกะมาหลอกฉันได้ดูสิแก้มมันแดงแป๊ดยังกระตูดลิงปากนี่อย่างแดงหืมพอไปเห็นในห้องน้ำตกใจตัวเองแทบแย่ ตาถั่วปะเนี่ยฉันว่าเธอต้องไปตัดแว่นแล้วรู้เปล่า
อืมใช่จะตาตัว
อ้าวเหรอเราก็ไม่บอกก่อนจะได้ไม่ต้องถามหืมอสูรตาบอดสี
เฮ้ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยถึงจะได้ซื้อเนี่ยเกือบจะสำเร็จแล้วเชียวนึกออกแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า พลาสเตอร์ทำเป็นมือเจ็บซะเลย พันพลาสเตอร์ไว้นี่ สวยงามน่ารัก โอ้ยเจ็บมือเจ็บมือ ยายปูเป้ ช่วยอะไรฉันหน่อยสิเนี่ยชินาบัวอยากจะเห็นปราสาทของเจ้าหญิงเมืองมนุษย์เราอยากจะให้ฉันวาดให้ดูฉันเจ็บมือเธอวาดให้ฉันหน่อยได้ไหม โอ๊ยแค่ถือก็เจ็บแล้วเนี่ย
เอ้าไหนฉันเจ็บตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเนี่ยโอ๊ย
ฮะแล้วเธอเขียนหนังสือมือไหน
มือนี้อุ้ยติดผิดมือเออเออฉันเจ็บทั้งสองมือนั่นแหละโอ๊ย
เอ๊ะยายเนซึโกะนี่ยังไงกันเนี่ยเพี้ยนหรือเปล่ามามามาเขียนให้ก็ได้ปราสาทเจ้าหญิงของเมืองมนุษย์ใช่ไหมฉันเก่ง ฉันเหล่าดินสอก่อนที่ฉันมีที่เหล่าดินสอรูปเธอด้วยนะเธอดังอ่ะดีใจมีเพื่อนดังลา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  อุ้ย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 ลูกตกลูกตกลูกตกโอ้นอนนอนนอน อุ้ยอุ้ยลูกตกลูกตกลูกตก
นี่ไง เอาแหละจังหวะนี้แหละต้องไปแล้วอุ้ยพูดแรง
เรียบร้อยแหลมแล้วปราสาทเอ้าแล้วจะเอาปราสาทเจ้าหญิงอะไรทำไมไม่บอกเอ้าเนซึโกะ
ฮะ
จะไปไหนอีกแล้ววะ
อ๋อทำของตกอ่ะเดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะ มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะอะไรของเธอ นั่ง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 เธอจะเอาปราสาทเจ้าหญิงอะไรเดี๋ยวฉันวาดไม่ถูกใจ
เอ่อออโรล่า
เจ้าหญิงออโรล่าอ๋อได้นี่ไม่ไม่มานั่งตรงนี้มาใกล้ๆนี่มามาบอกหน่อยสิว่าจะเอาสีอะไรเอากี่ห้องนอน อ้าว
สี่ห้องนอน
สี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ
สิบห้องน้ำเลยอะ
สิบห้องน้ำโอ้โหมีแค่สี่ห้องนอนเอาห้องน้ำตั้งสิบอ่ะอ่ะอ่ะแล้วสวนน่ะจะเอายังไงจะสวนยุโรปหรือสวนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอเค อย่าไปไหนนะนั่งบอกฉันอยู่นี่แหละเดี๋ยวสงสัยฉันจะถาม
เฮ้ยจะให้บอกอย่างนี้จะไปได้ยังไงล่ะเนี่ยทำยังไงดีทำยังไงดี
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปราสาทสี่ห้องนอน
หืม
ที่หอคอยนี่นะชั้นล่างหนึ่งห้องนอนชั้นบนหนึ่งห้องนอนหอคอยฝั่งนี้ชั้นล่างหนึ่งห้องนอนชั้นบนอีกหนึ่งห้องนอนส่วนห้องน้ำเอาเป็นสิบเลยใช่ไหมนี่เลยข้างล่างเยอะๆเยอะๆใหญ่ๆตรงเนี้ยเป็นห้องน้ำล้วนๆเลย
สิบอัน อืมยายปูเป้เธอนี่เก่งจริงๆเลยนะช่วยฉันได้ทุกเรื่องเลยหืมทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะรู้แล้วฉันต้องใช้ตัวปลอมจำได้ว่ามันอยู่ แถวนี้นะ อืม อยู่ไหนนะ ดูในเต็นท์ดีกว่านี่ไงเจอแล้วนี่จะกดตัวปลอมเธอช่วยฉันหน่อยนะได้ได้ต้องเอามาวางไว้ตรงนี้ นี่ เลย ปูเป้อย่าอย่านะ จะอยู่ตรงนี้นะ ยอง ยองยอง
อ๋อเนซึโกะช่วงเนี้ยเขาฮิต fidget กันนะ fidget เนี่ยฉันชอบมากเลยอะ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กฉันชอบตรงนี้ฉันชอบตรงนี้ สนุกมากเลยลองเล่นป่ะ เอ๊ะทำไมนิ่งจังอะลองเป้าลองเป้า
จะจับได้ไหมเนี่ยจะจับได้ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เล่นหรอเขาฮิตนะเดี๋ยวเชยไม่รู้ด้วยอุตส่าห์เอามาให้รู้จักเนี่ยรู้จักหัดเล่นเนี่ย
หาเจ้า
ฮะเสียงอะไรอะ
เฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีเราต้องแก้ทำเป็นตุ๊กตา เฮ้ยต้องมีด้วย
หึอะไรอยู่ในเต็นท์น่ะได้ยินเสียงแปลกๆเนซึโกะเดี๋ยวฉันไปดูในเต็นท์ก่อนนะ อะไรอะมีอะไรมีอะไรอะไม่เห็นมีอะไร อะไรยุกยิกได้ยินเสียงฮัดชิวฮัดชิว มีตุ๊กตาเนซึโกะอยู่ตรงนี้ ตัวอะไรแอบแถวนี้ปะเนี่ยฮะ ก็ไม่เห็นมี มีแต่ตุ๊กตาเน่าๆไม่ได้ซักเหม็นเหม็นอยู่ตัวหนึ่ง ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ยเกือบไปเกือบโดนจับได้ซะแล้วตีนั้นเนี่ยเราปลอมตัวเก่งท่าทางตอนนี้จะปลอดภัยแล้วฉันหนีได้แล้วไปดีกว่า โอ๊ยลืมเปิดผ้าม่านเฮ้ย
อันนี้ไม่สนใจหรองั้นอันนี้ไหมนี่ ฉันได้ถ้วยน้ำใหม่มาสองอันสีชมพูเอ้ยสีชมพูกับสีแดงกะว่าจะเอามาให้เธออันนึงฉันชอบสีชมพูงั้นเดี๋ยวฉันให้สีแดงเอ๊ะฉันให้เธอเลือกละกันเนซึโกะอยากได้สีอะไรอ่ะให้เลือก เอ๊ะอะไรอะไรก็ไม่สนใจนิ่งอีกแล้วเดี๋ยวโกรธเลยนะฮือจะเอาสีอะไรเดี๋ยวไม่ให้สักอันเลยนะนับหนึ่งถึงสามเลือกเลยนะไม่งั้นฉันจะโกรธเลยจริงๆด้วยหนึ่ง สอง สามเอ้าเป็นไรเนี่ยอยู่ดีๆก็นิ่งยิงกับฉันเหรอฮะยิงกับฉันเหรอเนซึโกะฮะเนซึโกะ อุ๊ย เฮ้ยทำไมตัวนิ่มแล้วก็เบาขนาดนี้เนี่ยฮะฮะนี่มันนี่มันตุ๊กตาเนซึโกะนี่นาเอ้ยแล้วถ้าตุ๊กตาอยู่ตรงนี้เนซึโกะตัวจริงอยู่ที่ไหนเนซึโกะเนซึโกะ
ฮะเรียกอีกแล้ว
ทำอะไรเนี่ยเอาตุ๊กตาเนซึโกะมาวางไว้ทำไมฉันนั้นนั่งพูดด้วยมาตั้งนานแล้วเนี่ยฮะ
ชาตินี้ฉันคุยไม่ได้ ดาว limited
ฮะ
edition
ฮะ
มิซึริอมตะนิรันดร์กาล
ฮะ
ใช่อมตะนิรันดร์กาล
โอ๊ยฉันงงเธอพูดอะไรของเธอเนี่ย
ชาตินี้ฉันคงไม่ได้ ดาบ limited มิซึริอมตะนิรันดร์กาล ผลิตมาไม่กี่อันบนโลกของอสูรฮือฮือทำยังไงก็ไม่สำเร็จ
เอ้าทำอะไรเธอจะทำอะไรให้สำเร็จ
ก็ฉันน่าจะโดดเรียน
เธอจะโดดเรียน
ใช่ฉันจะโดดเรียน
เนซึโกะจะโดดเรียนตายแล้วเป็นเด็กนักเรียนอะไรเนี่ยจะโดดเรียนเธอเป็นเด็กไม่ดีเหรอ
ก็นะฉันน่ะอยากได้ดาบ
อยากได้ดาบเธอมีดาบฉันเคยเห็นเธอมีดาบ
มิซึริ limited ดาบมิซึริอันที่ limited ผลิตแค่ห้าอันในโลก เขาเรียกว่าดาบมิลันกาอะไรสักอย่างเนี่ย
เอามาตานี้แล้วกัน
รุ่น limited รีดิดะ รุ่น limited ลาบัต รุ่น limited อมตะนิรันดร์กาลวางขายที่เมืองอสูรวันนี้วันแรกมีแค่ห้าอันในโลกเองฉันก็เลยจะโดดเรียนไปซื้อนี่แหละเธอก็มาจับได้ตลอด
ฉันก็ไม่ได้ตั้งใจจะจับได้ซะหน่อยอ๋อที่เอาตุ๊กตามาวางนี่เป็นแผลของเธอเหรออ๋อ่
ใช
แล้วที่ฉันเขียนปราสาทสวยๆก็เป็นแผลเหรอ
ใช่
อืมแล้วที่ให้ฉันแต่งหน้าแดงแป๊ดนี่ก็เป็นแผลเหรอ
ใช่ เหมือนกัน
อืมแล้วที่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปห้องน้ำไปห้องน้ำนี่ก็เป็นแผลเหรอ
ใช่
อืมยันเอสก็ดาบอะไรมันจะสำคัญเลยนักหนาพูดเรื่องดาบฉันน่ะมีสั่งของขวัญมาให้เธอด้วยนะ
อะไรล่ะ
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปเอามาให้ นี่
โอ้โห อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้นี่แหละอันที่เขาบอกว่า limited edition น่ะโอ้โห ยังสวยเลยอะ ว้าวดูสิสวยขนาดไหน ว้าว โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยยังสวยเลยอะ
เอ้ยอะไรของเธอเนี่ย
กูว่ากว่านะ เธอไปเอามันมาได้ยังไงมันเพิ่งวางขายวันนี้เลยนะและมันมีห้าอันในโลกด้วยเธอเอามาจากไหนเนี่ย Shopee เหรอ
ฮะ
Shopee เหรอ
ใช่ Shopee ก็ฉันน่ะนั่ง search หาซื้อของเล่นของฉันอยู่แล้วมันก็ขึ้นดาบอันนี้มาบอกว่าอะไร สักอย่างนึงอะพิเศษพิเศษสักอย่างนึงอะแล้วก็มีน้อยมากเลยนะเขามาวางขายฉันเห็นปุ๊บคิดถึงเธอฉันก็เลยซื้อมาให้คนที่เอามาขายอะเขาบอกเขาเป็นเจ้าของบริษัทขายดาบทำดาบนี่เลยนะเขาก็เลยเอามาขายใน Shopee ก่อนที่จะวางขายตามร้าน
โอ้โห เดี๋ยวนี้โลกของฉัน เดี๋ยวนี้เมืองของฉันนี่ up level ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย รู้จัก Shopee กันแล้ว
เออจริงเอามาวางขายอยู่ใน Shopee นี่ฉันเห็นเสื้อพี่เธอเต็มเลยนะเสื้อพี่ทันจิโร่อะแล้วฉันก็เห็นฉันก็เห็นหน้ากากหัวหมูป่าเพื่อนเธอด้วยนะฉันว่าฉันจะซื้อมาใส่เล่นอยู่เหมือนกันเธออยากได้หน้ากากปะล่ะเดี๋ยวฉันสั่งมาให้ด้วยใส่คู่กันไปสองหมูเนี่ยเพราะฉันรักเธอนะฉันถึงได้สั่งซื้อมาให้รู้เปล่าทีหลังอยากได้แล้วบอกคุยกันห้ามหนีเรียนเด็ดขาดรู้ไหมหนีเรียนโดดเรียนมันเป็นเรื่องไม่ดีไม่ควรทำห้ามทำเด็ดขาด
จ้า ขอบใจแต่ยายปูเป้
อืม
ไม่ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ